สวัสดีครับ พบกับเซลล์หม่ำจอห์นเดียร์คนเดิมนะครับ 0804758624 นะครับเรืองชัยแทรกเตอร์จังหวัดอุบลครับ เดี๋ยวพาไปดูรถนะครับ วันนี้รถเข้าใหม่ครับ มา2คันนะครับ นี้ ไม่เพียงพอต่อความต้องการลูกค้าครับ ต้องสั่งมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ครับผม 5040D นะครับ ครับผมต้องสั่งมาเพิ่มครับ ไม่เพียงพอต่อความต้องการลูกค้านะครับ โอเคครับวันนี้เข้าแค่2คันนะครับ ระบบ3สูบครับ นี่นะครับ เกียร์ออโต้นะครับเอ้ยไม่ใช่เกียร์ออโต้ครับ เกียร์หน้า8หลัง4นะครับ โอเคครับการระบาดที่12โวลต์88แอมป์นะครับ ผมดูนะครับ คลัตช์เป็นคลัตช์เปลี่ยนแบบแห้งครับ เหมือนเดิมครับ เข้าใหม่ครับ โปรโมชั่นแถมฟรี1ชิ้นนะครับ สนใจติดต่อเซลล์หม่ำได้ครับ 0804758624 ครับ ครับเดี๋ยวพาดูตัวรถนะครับ นี่คันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มา2คันนะครับ จะหมดสต็อกแล้วครับ ตอนนี้ ต้องสั่งเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ ครับผม ถังน้ำมันอยู่ที่60 ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่นะครับ12โวลต์88แอมป์นะครับ เราพารอบดูรอบตัวรถนะครับ น้ำหนักยกสูงสุดอยู่ที่ 1,600 นะครับ ครับผม น้ำหนักรถอยู่ที่ 1,900 กว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ 1,900 กิโลกรัมนะครับ กว่าๆนะครับ น้ำหนักตัวรถเปล่านะครับ โอเคนะครับ ดูความสวยความงามมันครับ ดีไซน์ล้ำสมัยครับ ดูตัวเครื่องข้างในนะครับ ครับผม รุ่นนี้ขายดีมากครับ ต้องสั่งมาเพิ่มครับอีก2คันครับ เดี๋ยวรองรับลูกค้าไม่พอนะครับ สนใจติดต่อเซลล์หม่ำเข้ามาได้ครับ ของแถมต่างๆมีเพียบครับ เหมือนเดิมดาวขั้นต่ำ 25% นะครับ มีคนค้ำ1คน 35% ขึ้นไปไม่มีคนค้ำนะครับ เอ้ย มีคนค้ำ เอ้ย ไม่มีคนค้ำนะครับ โอ้ย เซลล์หม่ำลิ้นพันกันแล้วครับ 35% ขึ้นไปไม่มีคนค้ำนะครับ ขอโทษด้วยครับ ลิ้นพันกันครับ ถ้าดาว 50% ฟรีดอกเบี้ย2ปีนะครับ ตัวนี้ ฟรีครับ เวทหน้าเวทข้างครับ มีแถมให้ครับ ตัวนี้ครับ รายการของแถมอื่นๆสอบถามเซลล์หม่ำได้นะครับ ครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ลองดูก่อนนะครับ พาดูรอบรถเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังครับ งานดันดินก็ได้นะครับ งานนาก็พอได้ครับ นาเปียกไม่ได้ครับไอ้นาเปียกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นนาแห้งนี่โอเค สะดวกครับ งานดันดีครับ รุ่นนี้ครับ มีเวทหลังดันครับ ครับผมด้านหลังนะครับ ที่ต่อจ้ำต่อไฟมีนะครับ ด้านหลังครับ ไฟสปอตไลท์หลังสว่างครับ โอเคครับ โอเคครับ เซลล์หม่ำแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันครับ นี่มาถ่ายยังไม่ได้กินเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ